จริงๆอ่ะผมอ่ะ เล่นซ้อมมือซ้ายเล่นปืนมือซ้ายมาหลายรอบแล้วนะครับ หลายรอบแล้วจริงๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นหลักฐานให้ดูเลยนะว่าผมเคยทำคลิปเล่นปืนมือซ้ายเมื่อ5ปีที่แล้วเมื่อ3ปีที่แล้วเมื่อ1ปีที่แล้วและ เมื่อ8เดือนที่แล้วเมื่อต้นปีนี้นั่นเองนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปอะว่าผมเคยทำคลิปแล้วงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วผมเห็นหลายเม้นต์มากจริงๆหลายเม้นต์มากงั้นจัดให้นะครับในเมื่อคลิปนี้ผมเล่นมือซ้ายพวกคุณแล้วนะ คุณก็ต้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME มันด้วยแต่คลิปนี้ผมจะเล่นทุกปืนเลยผมจะเล่นโกนผมจะเล่นซาไนผมจะเล่นซอง นะครับนะเดี๋ยวคลิปนี้จัดให้เลยนะครับตามนั้นนะผมทำไปแล้วคุณต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยสำหรับใครที่แบบว่ากดติดตามแล้วกดกระดิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์พอนะครับผมนะ โอเคคลิปนี้นะครับไม่พูดเยอะนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมโฆษณาสักครู่เล่นปืนกลนะครับผมขอเริ่มต้นด้วยปืน HK417 เลยคาโมแล้วตามด้วยปืน TD7 แล้วกันนะขออนุญาตเล่นปืนที่มันเรียกว่าไงดีเป็นปืนที่ยอดฮิตในยุคสมัยนี้นะครับเป็นปืน meta ในยุคนี้นะครับฉายาก็ขอเล่นตามความถนัดของตัวผมเองละกันนะครับผมนะ ไปครับเดี๋ยวไปหาห้องเล่นดีกว่า
All right, let's move out.
อ้าวเดี๋ยวยังไม่ทันทำอะไรเลยมาเล่นปืนกลมือซ้ายผมมองว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่า เวลาเล่นเนี่ย แป๊บนึงนะ ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าเวลายิงอะคนดูผมก็เล็งยิงผมก็ ลากเป้ายิงเอาอันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาเลย จริงๆก็คือพูดถึงการเล่นมือซ้ายนะครับการเล่น แล้วเหลือกูคนเดียว
Helmet protection. Triple kill.
แตกเรียบร้อย นะครับ เก็บหมดเลยที่หนึ่งฝั่งตรงข้าม มาพูดต่อ ก็คือเล่นมือซ้ายเนี่ยมัน ก็พูดตามตรงเนาะมันเป็นเรื่องของความถนัดของใครหลายคนนะครับหลายเกมยิงนะครับก็มีให้ตั้งค่าเนาะมือซ้ายผมก็เคยเห็นนะครับ ผมก็เคยเห็น ผมก็เคยเห็น ก็หลายๆเกมนะครับ PB นี่ผมก็เห็นบ่อยนะคนเล่นมือซ้ายนะครับใครเล่นมือซ้ายคลิปนี้ นะ ยกมือขึ้นเอ้ยยกมือขึ้นไปได้ เอาไงดีคอมเมนต์แล้วกัน ว่าใครเป็นสาวกมือซ้ายบ้างนะฮะ อ้าว
Headshot.
อ๋อเพื่อนที่มาเพื่อนอย่าตกทำให้เราตกใจดิโอ้โหขวัญอ่อนอยู่
Triple kill. Chain killer. Bomb has been planted.
ไปแล้วครับหลัง A ตัวหนึ่ง เอาไงกันนะเพื่อนเฮ้ย
Chain killer. Bomb defused.
โอ้โหถ้าเกมไม่จบแล้วมึงเอ้ยมีวัดใจกันเลยมา
Mission success.
ผมหรือเขานะครับจะแตกก่อนกันนะฮะโอ้โหแม่งเกือบวัดใจแล้วมาเฮ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนไปเล่น DJ7 บ้างนะ แตกนะฮะแตกเลย <laughs> แตกเลยได้เปลี่ยนปืนพอดีเลย อัดคลิปปะปิตาอ้าว <laughs> พิมพ์นานแล้วเปล่าวะ
Mission fail.
เพิ่งเห็นนะครับมัวแต่เล่นนะฮะ บอกไปแล้วกันว่าไม่ได้อัด ถ้านายอยากรู้ ว่าเราอัดหรือไม่อัด นายจะต้องมาดูคลิปเราแน่นอน มาครับเล่นที7บ้าง สลับ กันไปนะครับในคลิปนี้เราจะเล่นทุกปืนเลยหมายถึงจะเล่นทุกสายนะครับจะเล่นสายกล นะครับ สายสไนสายซองนะครับ โอ้ฝั่งแดงเขาเล่นไม่ค่อยดันหรอวะ
Headshot.
ฝั่งแดงเขาเล่นไม่ค่อยดันมั้งคนดูหรือยังไงไม่รู้แหละแต่ บอกตรงๆเลยว่าไม่ค่อยเห็นฝั่งแดงดันมาเท่าไหร่นะ ไอคนดันนะมี เสียงดังตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เฮ้ยถือปืนกลางอากาศพอดีเลยกู อ๋อ เรียบร้อยเพื่อน ได้ปะเจ็บอยู่ <laughs> เฮ้ยเขาเจ็บแล้วนะโอ้โหเขาปั๊มเลือดดังเอื้อกเลยนะฮะ เรียบร้อย <laughs> อันนี้ลำบากอันนี้ลำบากนะครับ
Red team win.
โอเคเกมจบไปนะครับโหทีที่7ผมได้เล่นนิดเดียวเองเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปหาอีกห้องหนึ่ง เล่นต่อแล้วกันนะฮะ ไปครับเดี๋ยวเราไปห้องอื่นกันต่อ
All right, let's move out.
มาครับอันนี้ห้องเดธแมทธรรมดานะครับขออนุญาตนะครับเพราะว่าพอดีจะเล่นปืนอื่นด้วยนะครับ เฮ้ยโอ้โหยิงกระจกอย่างนี้ ยิงกระจกอย่างนี้ทีนี้ก็ลำบากเลยผมอะ โอเคครับคนก็ค่อยๆเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวขอเล่นปืนกลอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ปืนกลเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเล่นสไนกับลูกซองนี่อันนี้ก็ เอาจริงๆผมว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกมันคงจะเป็นความรู้สึกอะ จะซ้ายจะขวาเอาในความคิดของผมนะในความคิดของผมนะผมว่ามันก็ตรงเหมือนกันหมดอะ ปืนมันแบบเป้ามันก็ตรงเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับ
Headshot. Helmet protection.
ไอ้กูก็โดนยิงอยู่อย่างงี้ไม่มีใครเห็นเลย ไม่ช่วยเลย โอ้โห กว่าจะยิงกันตายเพื่อนกู <laughs> เดี๋ยวเราจะแยกกันนะสิเพื่อนนะ เนี่ยปืนกลผมมองว่าไม่เท่าไหร่ แบบว่าจากใจคนที่เล่นมือขวาแล้วมาเล่นมือซ้ายนะผมว่าปืนกลนะไม่เท่าไหร่ เพราะว่าปืนกลเนี่ยเวลายิงเนี่ยเขาก็ ยิงปกติคลิกซ้ายธรรมดาแต่ถ้าเป็น ลูกซองแล้วกันในความรู้สึกผมนะลูกซอง
Protection. Helmet protection.
เอาเป็นเฮ้ยตายแล้ว ซองหมดว่ะ <laughs> ไม่ได้เปิดซองซอมบี้ว่ะคนดูขออนุญาตออกนะ ไม่รู้จะขัดใจหรือเปล่าขออนุญาตออกแป๊บนึง ไม่ได้เปิดซองซอมบี้ว่ะขอเล่นซองควงย้อมสีซอมบี้ย้อมสีหน่อยแล้วกันไม่ได้เปิดมาว่ะซองซอมบี้เอาสัก เอาตัวไหนดีปะเนี่ย ตัวลายเซฟโตแล้วกันเดี๋ยวเราเริ่มที่ซองควงก่อนนะครับ ตั้งค่าสับสด by style taplaygame ครับผมจัดไป มา ลืมเปิด ลืมเปิดซองมันหมดนะครับ
Okay, let's go.
มา ซองก็ ในเรื่องเวลา snap ยิง เจ็บอะบอกเลยเจ็บแน่นอน สวย assist ไม่อยากได้เลย <laughs> ในเรื่องของลูกซองเวลา snap ยิงแบบเนี้ยผม เอาแค่ความรู้สึกนะผมก็คิดว่าเอ้ยบางมุมที่เรา snap ไปถนัดอะ <laughs> มันก็ให้ความรู้สึกว่าประมาณว่าแบบ เราก็แบบยิงมุมนั้นได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนเดิมนะ น่าจะนะ ไป
Double kill.
ไป
Headshot. Chain killer.
ไป บนหัวบนหัว โอ้เยอะเกินโอ้โหเยอะเกินตกใจหมด นึกว่ามีตัวเดียว ในหัวคิดไว้แค่ตัวเดียวไงแม่โผล่มาทีเนี่ยโอ้โห
Headshot.
ลั่นหัวดีว่ะเฮ้ย เฮ้ยมันลั่นหัวขนาดนี้ได้เหรอ เออว่ะซอมบี้เนี่ยซอมบี้บ้างซอมบี้บ้าง โอ้โห ก็ยังแพ้กับปืนที่มันยิงระยะไกลอย่าง HK417 โอ้ไม่ตายด้วยนะครับ เย็ดเค
Double kill.
FC อะไรวะนะพี่โต๊ะด้วยนะ ใครคือพี่โต๊ะวะนะ อ๋อ โอ้ยฝั่งตรงข้ามออกบ้านมาได้เร็วมาเล่นกันข้างนอกมาเร็ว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 มาเล่นข้างนอกไม่กัดไม่กัด มาเร็วเร็วเร็วเล่นข้างในเอ้ยเล่นข้างในไม่หนุกหรอก จริง ไปไหนแล้ว เรียบร้อยดิกูโดนฟันดิเรียบร้อยดิ โอ้โห เล่นข้างในไม่หนุกหรอกเชื่อเราดิจากใจเลย ออกมายิงกันข้างนอกดีกว่า ดูดิดู <laughs> ไม่หนุกหรอกเชื่อดิ เอาไปหนึ่งนัด เร็ว ออกมาเล่นข้างนอกกัน โอเคครับ ตานี้เล่นไม่ค่อยดีก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะฮะ
Double kill. Chain killer.
มาแบบนี้ก็เสร็จพี่สิครับ มาอย่างนี้ก็เสร็จพี่ดิครับ
Double kill. Chain stopper.
Oh, my skill, you know. สับว่าวพอดี <laughs> ที่สับว่าวนี่ไม่ใช่อะไรนะ ปกตินี่ชอบว่าวหมายถึงสับปืนว่าวนั่นเอง <laughs> ได้แกเนี่ยแหละบอกแล้วอย่าอยู่ข้างในบ้านมันไม่หนุกหรอกมาเล่นข้างนอกกัน จะเหล่าคืนซะหน่อยเพื่อนกูก็เสือกยิงตายแม่นๆเลย <laughs> โอ้ย ต้องดันต้องดันต้องดัน ต้องดันต้องดันเอ้า นึกว่าตายแล้ว ต้องดัน ต้องดันครับ เย็ดเป็ดเอ้าแล้วทำไมไอ้อะไรวะรีเพย์ป่ะเอ้าทำไมมันเป็นขวา <laughs> เอ้าทำไมมันเป็นขวาครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขำๆขำๆเซลไปอ่ะเหลือปืนอะไรเอ่ย sniper ไหมปืนกลคลิปนี้เล่นน้อยไปก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะ หลักๆผมเล่นปืนกลไม่เก่งด้วยแหละ แต่ผมก็มองว่าปืนกลมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรวะมันแบบมันประมาณแบบ มันธรรมดาวะมันไม่ค่อยมีผลต่อความรู้สึกเท่าไหร่ นะครับมันไม่ค่อย มีผลเท่าไหร่ไปเดี๋ยวหาห้อง snipe ต่อครับ มาครับมาต่อกันอีกสักรอบอันนี้ห้อง snipe นะครับ คนละห้องกันนะไม่ใช่ห้องเดียวกับห้องเมื่อกี้นะ แต่ด่านเดิมนะครับ ห้องนี้ว่าดูแล้วมีแต่ Barrett ถ้าลองดูคนดูเล่นไม่ดีผมก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับ สงสัยห้องนี้จะของจริงว่ะ เงียบกิ๊บ เดี๋ยวเขาดูกันนะเขาอยู่ไหนกันเฮ้ยตัวพิษ เฮ้ยยิงไม่โดนอะไรวะน่า Barrett กู อะไรวะน่าเอาฮาซะแล้ว เฮ้ยมาถึงยิงไม่โดนเลยเฮ้ย อันนี้ขอฟันก่อนนะฮะ เรียบร้อยครับผมยิงไม่โดนอีกแล้วฮะ ฟันโดนอย่างเดียวครับพอดีผมฟันแม่นนะฮะ ตัวพิบ ตัวพิบ มา เอาเพื่อนดีกว่าแม่ ก็นึกว่าศัตรูไง เอาละครับโดนข้างบนยิงอีกครับมาค่อยๆเล่นกันไปอ่ะ อยู่ไหนกันหมดวะ มาแล้วมึง ยิงโคตรเร็ว เกินไปเปล่า จากไหนวะนะ แต่ผมนี่ยิงไม่ค่อยจะโดนนะ โอ้โห ยิงตัวตายตัว ยิงตัวตายตัว แม่นกันขนาดนี้เลยเหรอห้องเนี้ย สงสัยต้องเล่นอย่างนี้ละ สงสัยต้องเล่น รอตุ๋ยแล้วกู มาครับก็นะฮะการเล่นสไน <laughs> เล่นกากก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับอันนี้ผมเล่นได้แค่ไหนก็เท่านั้นเลย นะครับยิงไม่โดนเลยนะครับติดลบอีกต่างหากครับผม
Red team win.
15ตาย7นะครับสภาพโอ้ยตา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 ย สภาพนี้ไม่ไหวสภาพนี้ไม่ไหว <laughs> สภาพนี้ไม่รอด นะครับนี่ครับเจอประโยคด้วยนะครับผมตาไม่แบกเลยอ่ะโอ้โหนี่ผมก็ต้องขอโทษจริงๆฝีมือได้แค่เนี้ยนะครับนะก็ ไม่รู้ว่าคาดหวัง ผมว่ายังไงนะว่าให้ผมแบกนะครับผมก็ต้องขอโทษจริงๆฝีมือผมได้แค่นี้ผมต้องขอโทษจริงๆ โอ้เสียใจมากเลย <laughs> ขำๆนะผมเล่นสนุกๆนะครับผมโอเคครับผมก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับผมนะกับการเล่นสไนที่กระจอกชิบหายเลยนะครับอ่ะไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกัน
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm